สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุธาทิพย์ศรีโสภาบุปผาประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะละทะหมู่1ตำบลแม่ละมุ้งอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะละทะเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2547 โดยมีสมาชิกแรกเริ่ม 14 คนค่ะ ในอดีตนะคะที่ตรงนี้เป็นที่ทำการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะละทะค่ะ โดยการเช่าอาคารของ นางวรรณพรปันอิน แล้วตอนนี้คือทางกลุ่มได้มีการจัดสร้างอาคารเป็นของตัวเองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะละทะมีอาคารเป็นของตัวเอง โดยใช้เงินทุนในการก่อสร้างอาคาร กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะละทะ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 254 คน มีเงินสัจจะสะสมทรัพย์ 4,188,606.96 บาท 96 สตางค์ค่ะ หลักในการบริหารงานของกลุ่มนะคะ ก็จะยึดหลักของการบริหารคุณธรรม 5 ประการค่ะ 1. มีความซื่อสัตย์ต่อกัน 2. มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม 3. มีความรับผิดชอบร่วมกัน 4. มีความเห็นอกเห็นใจกัน 5. มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งกลุ่มนะคะ คือ 1. ส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกได้ สะสมเงินของตนเองด้วยความสมัครใจค่ะ 2. คือช่วยเหลือและบริการด้านการเงินให้แก่สมาชิกกลุ่ม 3. ส่งเสริมสวัสดิการให้แก่สมาชิกกลุ่ม 4. สร้างความสามัคคี และเป็นหลักประกันให้แก่สมาชิกกลุ่ม 5. ส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกกลุ่ม สมาชิกกลุ่มนะคะจะมี 3 ประเภทค่ะ แบ่งเป็นสมาชิกสามัญ สมาชิกวิสามัญ และสมาชิกกิตติมศักดิ์ค่ะ เงินกู้ของกลุ่มนะคะ ก็จะมี 5 ประเภทด้วยกันค่ะ คือก็มีกู้ฉุกเฉิน กู้สามัญ กู้ ระยะยาว กู้พิเศษ แล้วก็มีกู้หุ้นนะคะ ตอนนี้คือ เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ทำให้กลุ่มมีการปรับเปลี่ยนการกู้เงินของกลุ่ม เพื่อให้ สมาชิกกลุ่ม มีการต่อยอด แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ การจัดสรรผลกำไรนะคะ ก็จะจัดสรรตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ คือก็จะมีปันผลสมาชิก เฉลี่ยคืนเงินกู้ ทุนสำรองกลุ่ม สาธารณประโยชน์ ค่าตอบแทนคณะกรรมการ สวัสดิการสมาชิก ประกันความเสี่ยง การบริหารจัดการของกลุ่มค่ะ การออมของกลุ่มมี 3 ประเภทนะคะ คือ ออมสะสมทรัพย์ ส่งเงินไม่เกินวันที่ 10 ของเดือน รายละ 20 บาท ไม่เกิน 1,000 บาท สะสมพิเศษ ไม่จำกัดวงเงิน สามารถถอนได้ ออมหุ้นพิเศษ ส่งวันที่ 10 เมษายนของทุกปี ไม่จำกัดวงเงินนะคะ ประเภทของการกู้ ยื่นกู้ทุกวันที่ 15 มีนาคมของทุกปีค่ะ กิจกรรมเพิ่มพูนรายได้ของกลุ่มนะคะ คือก็จะมีการทำน้ำพริกแกง คือจะมีเป็นแบบน้ำพริกแกง กิโลกรัมละ 150 บาท น้ำพริกดำ กิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะ ก็จะมีการจัดซื้อเต็นท์เก้าอี้ให้กับชุมชน แล้วก็มีการจัดซื้อเครื่องครัวเพื่อบริการ มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนแม่ละมุ้งวิทยา แล้วก็เป็นการมอบกระเช้าของขวัญให้ผู้สูงอายุ จัดทำซุ้มชลบ ทำห้องน้ำให้กับวัด คือตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นเงินสาธารณประโยชน์ค่ะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะหละทะนะคะ จะยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ คำว่าพอเพียงในที่นี้คือออมตามกำลังทรัพย์ที่มีค่ะ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถรวมกลุ่มได้ ทางกลุ่มได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประชาสัมพันธ์ ในการประชุม รวมทั้งการออมเลยค่ะ การจัดทำบัญชีของกลุ่มนะคะ ก็จะจ้างนักบัญชี เป็นผู้จัดทำบัญชีให้กับกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อให้มีความถูกต้องโปร่งใสน่าเชื่อถือสามารถตรวจสอบได้ โดยมีเหรัญญิกเป็นคนเก็บออม ทุกเดือนแล้วส่งให้นักบัญชีทำค่ะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปะหละทะนะคะ ได้รับรางวัลประเภทกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นด้านการบริหารจัดการประจำปี 2553 และกลุ่มออมทรัพย์ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นระดับอำเภอปี 2556 ค่ะ